Now I got all by myself. สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลอยกระทงครับ ไทเลอร์ไม่เคยทำกระทงครับ ไทเลอร์อยากเรียน ตอนนี้ไทเลอร์อยู่หมู่บ้านครับ จะไปนักไก่แต่นักไก่อยู่ไหนไม่รู้ครับ ไทเลอร์เดินอยู่หมู่บ้านครับ เห็นนักไก่ไทเลอร์จะบอกนักไก่สอนไทเลอร์นะ ทุกปี ทุกปีไทเลอร์จะมาเมืองไทย ไทเลอร์รู้ทำกระทง อีกทุกปีไทเลอร์จะทำได้ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ทำกระทงไหมครับ
ทำกระทงน้าไก่ไม่ได้ทำไทเลอร์ทำเหรอ
ไทเลอร์อยากทำครับ
โอ้ไทเลอร์อยากทำ
วันนี้จะทำบ่ครับ
เนี่ยไม่มีอุปกรณ์เลย
ไม่มีเหรอ มีอยู่ใส่ครับ
โอ้อยากทำกระทงเต่าเอ้ยนี่นี่นี่เดี๋ยวไทเลอร์เดี๋ยวน้าไก่เอา
แมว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 
แมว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 หามูแล้วถูทำกระทง
แมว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 โอ้แมวสวย
นี่เราต้องตัดต้นกล้วยอันนี้
ครับ โอ้ โอ้โน
กระทง
อันนี้หมดแล้วบ่ครับ
ไม่ นี่เราตัดเอาแล้วไก่ทำให้ ต้องมีที่ตัดไทเลอร์ ตัดกระทง
ตัด
ตัดกระทง
อืม ครับ
ไทเลอร์อยากทำเหรอ
อยากทำมากครับ
โอ้
ไทเลอร์ไม่เคยทำ ไทเลอร์ซื้อ
อ๋อ
ซื้ออยู่ตลาดครับ
ไทเลอร์ซื้อมายัง
ซื้ออันนี้ขนม
ซื้อมายัง
อยู่เซกาซื้อ
ซื้อแหละ
ตอนนี้ยังไม่ซื้อครับ
อ๋อ เดี๋ยวน้าไก่พาทำไทเลอร์ไปลอยอยู่บ้าน
อืม ครับ
เดี๋ยวน้าไก่ตัดก่อน
ครับ
ครับ
เมกุ้งรู้จักไหม
รู้จัก
เมกุ้งรู้ทำกระทงไหม
รู้
ครับ โอเค
เดี๋ยวน้าไก่จะตัดต้นกล้วยกับใบตองกล้วย เดี๋ยวไทเลอร์รอที่โกดังเขียว เดี๋ยวน้าไก่ไปทำนู่น
ครับ
โอเค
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 โอ้น่ารัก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 มาดีมาดีโอ้โว้ไม่เคยเห็นครับโอ้น้ำน้ำเยอะ
โอ้ยไทเลอร์ตัดได้ครับ อยากเฮ็ด
เห็นได้ครับ
ไทเลอร์ตัดได้ครับ
ครับโอ้มีน้ำ
ทำไม่ยากหรอกกระทง เดี๋ยวเราไปทำกัน เดี๋ยวตัดต้นกล้วยให้ได้ก่อน ตามมาดึง
เอาไอ้
อันนี้คืออะไร
ต้นกล้วย
เอาไปทำกระทง
ต้นกล้วยโอ้ banana
banana
banana tree
นั่นนะนี่
ไม่ไม่เอานี้เรื่อยเรื่อยง่ายกว่า ไม่ตัดออกมันขี้เลตัดออกก่อน
ไปตัดตัวนี้ออกก่อน
ไม่เราเอาตัวนี้ทิ้งเลย
เออไม่เอาไป
โอ้
ดีนะที่เหลือไว้นะไม่ตรง เด้อ
<laughs> งัดเลยงัดเลย
เออมันจะถูกยายไกลกัน
<laughs>
เดี๋ยวหายไป
อ่ะ
โอ้โว้
อืมได้ไหม
เดี๋ยวเราค่อยไปเลื่อยใหม่ เดี๋ยวค่อยไปแต่ง เอาข้างล่างดีกว่าจะได้ใหญ่ๆ
โอ้
กินลูกมันบานาน่ะ
โอ้โว้น้ำเยอะ
น้ำเยอะ
น้ำเยอะ
อ้าวมันเลยบ่ได้ว่าใบมันฮะกะมัน
โว้
เอาฟ้าฟังนี่บัดนี้เขาจะโค่นออก
เดี๋ยวนะ เอาตัวนี้ออกก่อน
มันเยอะๆเดี๋ยวงัดตัวนี้ออกก่อน เออ
เปื้อน
เออ
โอ้
ได้แล้ว
หักนะอันใหญ่
เดี๋ยวเราก็ไปแต่งเอา
โว้
กระทงใหญ่ไปเอาเปลือกมันออก
เออ
น้ำเยอะ น้ำเยอะนะ
เอาซาเล้งมาใส่
เดี๋ยวซาเล้งมาใส่ก่อน
ไม่รู้ โว
ทำเยอะ
เราจะไปทำกระท้งกัน
ไปตอง
ไม้นี่กี่ปีครับ อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสองปี
อันนี้สองปีเหรอ
ใช่
โว้ใหญ่ใหญ่แล้วสองปี
ใหญ่
ว้าว
อืม
อืม
อ่ะ
ไทเลอร์ไปโกดังกับอันนี้บ่
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันครับ
ใช่ เดี๋ยวเราต้องไปเอาใบตองก่อน
นักไก่ใครสอนนักไก่ทำกระทงครับ
คุณครู
คุณครู
คุณครูที่โรงเรียน
อ๋ออยู่โรงเรียนเหรอ
ใช่เรามาหา
โอ้อายุเท่าไหรนักนักไก่เรียน
อายุหกขวบเจ็ดขวบ
หกขวบเหรอว้าว
เดี๋ยวเราจะไปเอาใบตองมาทำกระทงก่อน
เลไล เลไลเดินสวยนะ
เต็มเปลือกเลย
โอ้เจ้ายิงเจ้ายิง
เอาใบตองนะแพมก่อน
ครับ
เราต้องไปตัด
ครับ Banana tree.
ใช่ แพมเอ้ย ใบตองเนี่ยเด้อ ทำไงถึงจะถึงอ่ะ ไม่ถึงอ่ะไทเลอร์เดี๋ยว
อืม เอาเอียงมาจากนี้ครับ โอ้
นี่
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว
โอ้ไทเลอร์อยากทำได้บ่ครับ
ได้
โอ้อยากตัดตัด
ตัดข้างบนด้วย
โอ้
สวยๆเออสองอัน
นี่เหรอ อุ้ย
เอาหมดเลยนู่นฝั่งนู้นด้วย เอ้ย <laughs>
อันนี้พ่อบ่ครับ
เอาอีกสองอัน
อีกสองอัน นี่นี่นี่
ไม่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  เธอเอาก้านมัน นี่ ถ้าแกทำให้ดู
ครับผม โอ้ ว้าว
เอาไปตองเลยเด้อเพิ่นจะเฮ็ดกระทงนี่
โปรแกรมเคยเคยทำกระทงเหรอ
ไปบอกแม่แอมไม่เฮ็ดกระทงไป
มัน
โอ้
กระทงได้ไทเลอร์วะนี่
เออ
ไทเลอร์ไม่เคยทำนะ
เอ้ย
เฮ้ยขอครึ่งหนึงเด้อไทเลอร์
เออลากก็มาตัด
โอ้ครับ
เดี๋ยว
อ่ะ อ่ะโอเค
ไปเลยนั่งนะ
โอ้บ่เป็นหยัง
ไอ้ไทเลอร์เฮ็ดดีนะ เฮ็ดดีจังต่าง
มาเดี๋ยวเรามาทำกระทงกัน
โอ้ย
ไปยกเต้ยกัน
หัวให้เลยจังหวะเก็บกระทงเอามาถือเอากระบอก
โอเค
กูต้องหั่นแล้วเดี๋ยวจะหั่น
นี่เหรอครับ
ครับเห็นเขากับมีอะไรที่เห็นเรา
ครับ โอ้
เอาใบกวนโกนกวนก็ใบม่วงใบนี้
เอามาที่แกมาที่แม่ตีหั่น ไปหาอุปกรณ์มาให้นะไป
เอาอันนั้นมันออกกัน เอาโอ้ลืมเลย
ทำกระทงครับ
กระทงครับ
ทำกระทง
กระทงกระทง
โอ้
ทำยากนะกระทงนี่
แข็งแรงแข็งแรงสู้ๆครับ
เดี๋ยว แกงไปเอาเขียงมาให้แม่นะไป
อยู่ไหน
เอาใส่ตรงนี้ก็ได้นี่
นักไก่จะไป จะ
ลอยกระทง
ลอยกระทงตอนเย็นบ่ครับ
ไปครับ
ครับ
พาเทเลอร์ไป
ไปกับเมเมคิกไทเลอร์ด้วยบ่
ใช่
ครับ
จ๋าไปไหมเนี่ยพอดีบอก
นะ
แม่นบ่ไม่ไกล
พอดี
อันให้เลยนะ
เทเลอร์อย่าทำขาดนะ
ถูกต้องไหมครับ
อย่าทำขาดอย่าทำขาด
ฮะ
อย่าทำขาด
เออบอกกัน
ทำการ
ไม่ไกล
ห้ามทำขาดนะ เริ่มทำอย่างนี้
ทำทำขาดแบบนี้ โนโน
ให้เป็นแผ่น
โอ้ up
อย่างเงี้ย
up
เออ
ไม่ใช่ down
เอาเงี้ย
อ่า
เออ
โอ
เอ้ อ
โอ้นะง่ายกว่า
เอ อเนี่ย แล้วทำเงี้ยเนี่ย
ครับ
เนี่ยเห็นไหม
ได้
โอ้โอ้ย
เอาตัวนั้นมาเอาตัวนั้นมา โอ้ย
โอ้ย
แกะเปลือกมันออกอะไรไงงาม
โอ้
โอ้สวยเลย
เออแต่งสวย
พอดีเลยเป๊ะเลย
โอ้
ตั้งแต่ข้าวมาอีกการหนึ่ง เอาใส่ข้าวมา
ครับ
เอาแบบนี้
ครับครับ
เดี๋ยวเอาไปให้แม่ไก่แต่งเอาตัวแต่งมา
นี่จะมีแตงแล้ว
เออเอาตัวนี้ไปแต่ง
ว้าวแต่งให้มันตรงๆก่อนสิ
ใช่ลอยกระทง แคมเมอร์เห็นบ่ อืม อ่ะอ่ะอ่ะ อู้สนุกสนุกม่วนม่วนครับ อุ้ย อ่าโอเค อืม โอเคไทเลอร์ไปร้าน ไปร้านซื้อลูกเม็ด เราหมดแล้วลูกเม็ดครับ ไทเลอร์จะไปซื้อ แล้วก็ไทเลอร์จะทำกระทงนะ โอ้สนุกแล้วนะ It's already fun. And all I did was chop the banana tree and I tried to make a circle, and the circle got smaller and smaller and smaller and smaller. โอเคไปร้านซื้อ ไปร้านซื้ออะไร ร้อยเม็ด มาเยอะ
ไม่กะ
ไม่กัด ตอนนอนนู่นกัด โอ้มาหน่อย
มาด้วย
Hello ไทเลอร์
ยา
ไทเลอร์ไปซื้อลูกเม็ด ลูกเม็ด
ลูกแบท อะไร เออ
Staple. สวัสดีครับโบ Hello big Bo. โบโบ โบโบใหญ่ ไทเลอร์กลัว โบโบ โบโบหมาใหญ่มาก โอ้หมาน้อยอยู่นู่น ไทเลอร์ให้ขนม แจกขนมหมาน้อย ลืมไทเลอร์เหรอ โอ้ เริ่มแล้วเหรอ อ่ะอ่ะ สวัสดีครับ โห ไทเลอร์ แจกขนมแต่มาเริ่มแล้วไปซื้อลูกเม็ก ครับ
ต้องถือตลอดเลยไหม
ฮะ
ต้องถือถือตลอดไหมเนี่ย
ตลาด โอเค Did she say ตลอด or ตลาด Hello. Hello. ไทเลอร์ ไม่เอามากัดอีกเด้อ มากัดไทเลอร์แล้ว สองปีแล้ว อุ้ยสวัสดีครับ
ครับ
มีมีลูกเม็ดบ่ครับ Staple
อ๋อแม็กลูกแม็กมี
ลูกแม็ก
มีครับมี
อืม
ลูกเจ้ายานอ่ะ
ลูกแม็ก
จิ๊กให้มาเหรอ
<laughs> คิกไม่มาครับ
ไม่ไม่จิ๊กบอกมาเหรอ
ไทเลอร์คิดว่าคิกชอบไทเลอร์ไปพูดไม่ชัดนะ
ใช่ใช่นี่ไงหนูเจ้าเจียน
ใช่ครับใช่ครับ
เจ้าเจียน
เอ่อเราทำลอยกระทง
เราจะโทรไม่ต้องเอาเยอะเดียวพอ
อันหนึ่งได้บ่
พอพอ
อ๋อพอโอเค
พอทำไม่เยอะนี่กระทงมันไม่ใหญ่
ครับไม่ใหญ่จะไปลอยกระทงบ่ครับ
ฮะ
จะไปบ่ครับ
ยังไม่ได้ทำเลย
ไม่ได้ทำ
อืม
ไม่เคยทำ
เคยทำแต่ไม่ไม่ไม่ได้ทำอ่ะ
โอ้วันนี้จะไปดูลอยกระทงบ่ครับ
ลอยที่ไหนลอยที่ไหน
เซกา
โอ้แม่ไม่ได้ไปหรอกเซกา
อ๋ออ๋ออ๋อ
สิบสอง
อ่ะ
อ๋อ
สี่สิบบาท
ลอยที่เซกาเหรอ
ครับอยู่เซกาอยู่วัดเซกาครับ
วันนั้นอ่ะ
หึ
วันนั้นอ่ะ
วันนั้นวันนี้ ใช่ไหม
วันนั้นนะที่ว่า <laughs> จิ๊กเอมาซื้อซื้อปลาทูกับผักหอมรวมอ่ะหนูพูดไม่ถูกพูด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 ไม่ชัด
ครับ
แม่ฟังเป็นผักหอมรวมกับปลาทู
อ๋ออ๋ออ๋อ
มัน
รวม
ที่จริงกิ๊กบอกว่าปลาทูกับผักหอมรวม
ครับ ผมพูดอะไรนะ เนลอันอันนั้นอะไร
ตะปูตะปู
ตาปูตาปูโอ้
กิ๊กให้มาบอกว่า ผักหอมรวม
ครับ
กับปลาทู
ปลาตู
ปลาทูกลัวกลัวกลัวแม่ค้าร้านร้านร้านนั้นกลัวเขาฟังไม่รู้เรื่องก็เลย
อืม
เขียนให้
เอ๊ะขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
โชคดีบ๊ายบาย
เช่นกันครับ เช่นกัน
เช่นกันเช่นกันครับ โอเค Staple อะไรนะ ภาษาภาษาอังกฤษ staple ภาษาไทย ภาษาไทยลูก ลูกแม็ก ลูกแม็ก สวัสดีครับ ไปทำลอยกระทงครับ ไปไหนครับ อ๋อครับ ครับผม ใบทำลอยกระทงอู้อู้ดูได้บ่ครับ ดูได้บ่ครับอู้ไทเลอร์ไม่เคยทำนะ
โอ้ไทเลอร์ไม่เคยท
ครับครับครับโอ้สวย โอ้ ทำ กระทงนี้ กี่นาทีครับ กี่ชั่วโมง
โอ้สองชั่วโมง
สองชั่วโมง โอ
ทำไม่เก่งอ่ะทำไม่เก่ง
้ ทำไม่เก่งเหรอ ไทเลอร์คิดว่าเก่ง ไม่เก่งเหรอโอ้
ไม่เก่งถ้าเก่งอ่ะถ้า
อันนี้สวยเลย
ถ้าเขาทำเก่งเขาจะได้เยอะน่ะ
โอ้
อันนี้ยายทำไม่เก่งหรอก
โอเคแต่ ไทเลอร์ทำกระทง มาดู
โอ้
ไม่เก่งมาก ไทเลอร์คิดว่าจะไม่เก่ง โอ้ ว้าวสวยเลย จะ
ไทเลอร์ไปลอยกระทงที่ไหนวันนี้
อยู่เซกาครับ
โอ้
จะไปบ่ครับ
ไม่ไป
ไม่ไป
ยา ยายไม่ไปนี่ลอยวัดนี่
อ๋อวัดนี้ ครับ
จ้า
โอเค bye bye
จ้า
โอ้ ร้อน ร้อนร้อน อากาศ ร้อนมาก ไปได้ครับ ไปด้วยบ่ ครับ เคยทำลอยกระทงบ่ครับ
เคยอยู่
โอ้ย
จะให้อาไก่สอน
นักไก่สอนเหรอ
ได้
เออตอนนี้นักไก่สอนไทเลอร์ด้วย
นั่นแหละ
ครับ
ทำอยู่บ้านไม่ใช่เหรอ
ทำอยู่โกดังครับ
ใช่
อยากทำกระทงบ่ครับ
พี่ไปกรีดยางวันนี้
อ๋อ
ไม่ได้ไปลอยหรอกวันนี้
ครับ
มันรอบกรีดยางวันนี้เลยไม่ได้ลอยหรอก เอาผ้าห่มไปนอนสวนกับตันนอนรออยู่สวน
ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
บ๊ายบาย อุ้ย อ่ะโอเคโอเค
เอามาเตรียมเอามาให้แม่อันนึง
ไทเลอร์ทำเอียง
ไทเลอร์ทำงี้
ครับ
เดี๋ยว ทางน้อยเอามาให้แม่
ทางนี้
เดี๋ยวฉีกไปตองให้ไทเลอร์ก่อน
นี่
เออแล้วก็นี่ ไม่ หมุนงี้ โอ้ยหมุนครับ
ฮะ
ไม่ใช่ no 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 นี่
ไม่ใช่ ครับ
อ๋อ
ครับ
เออ
โอ้
ตั้งฉาก
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่าโอเค
่ นี่โอเคไหม
โอเคครับ
นี่ นี่แล้วก็
แล้วก็ staple
โอ้ยมาก็ได้ นี่
ครับ
เนี่ย
พักออกคือบ่ได้เหมือนเดิม
ตัดตัดตัด
จบ
ตัดตัดตัดอ๋อ
โอ้แตกไม่เป็นไร
เปลี่ยนเลย
เนี่ยเนี่ยก็กุ้ง
คูนักไก่
ไทเลอร์ทำสวยๆเลยลอยกับกิ๊ก
โอ
สองวงกลมก็พอแต่ว่าพับเลยพอแล้วเนาะ
โอ้เก่งมาก
อันนี้เหรออู้
<laughs>
โอเค
โอเค
I'm in art class now.
นี่
มันมีหลายลายอยู่นะใบตองครับ
อืมนี่แล้วก็เอาเข้าไปตรงนี้
อะแกม
อืม
เอาออกเด้อ
อือฮึ
มันจะน้อย
Scissors.
มันก็สิบ่ได้คือเจ้าละ ซีโซ
Scissors.
ซีโซ
โอ้ร่างกายคือบานเลย
Scissor.
งามครับ
ซีโซ
Scissor. Scissors.
ใหญ่งามๆเลยนะ
<laughs> คืออะไรภาษาไทย
การไก่
กรรไกร
เออ ซีโซซีโซ
จืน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 อย่าอวดอวดจืนมาพี่โอ้ยคนนะนะ
ซีโซ
เป็นหมาหัวยิกเลยนะ
ซี
ไม่มีกรรไกรอีกบ่ครับ
นี่
โอ้หยาดกัน
คือมันหาที่เราเอาไปสคูลน่ะเอามาหรือยัง
School
สคูลที่ไปโรงเรียน สกู
สคู school
เออ
โรงเรียน
ได้สกู
เอาวางไว้ตรงกลางไม่เฮ็ดแล้วมัน
แล้วจะลินจะน้อย
ส
จังสิได้หยิบได้แปม
เอามาเอาเอามาหรือยังอันนี้เราเอาไปสคูลนี่โรงเรียนสคูล
สกูอย่างก็ ภาษาไทย อ๋อ ใช่ใช่ไทเลอร์คิดว่าเมบอกภาษาไทยสกูอย่างก็
จากคู่กับมันจาก
แมงบอกสกูยิ่งอันนี่แม่เป็นสกูอัน
สกู
แม่บอก
สาคู
สาคู
สาธุ
สาธุ
สา
โอ้เห็นไหมจะสวยแล้วเนี่ยไทยเราก็จะสวยเหมือนกัน
ทู
You making your Kratong?
I'm trying. She's helping me a lot.
คุณนะเพิ่นเฮ็ดเองเด้อนี่
Which one?
Huh?
Which one's yours?
ลองทำ
This one?
ลองทำ
โอ้ยไปลงเพิ่นสิ
She said this one is available. So this will be mine.
Okay. I cut that one.
ไหนไทเลอร์ทำดอกไม้อะไร Can I see?
ตอนนี้ก็ได้เวลาลอยกระทงแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือกระทงของกิ๊กเองที่ทำ ตอนนี้ไทเลอร์กำลังไปขอไฟแช็กอยู่ <laughs> นี่นะคะ งานลอยกระทง
Later too?
Yeah.
Okay.
โอ้
Okay.
กระทงไทเลอร์มีสองชั้น มีไก่ทอดด้วยเหรอ
โอ้ไม่ไกลโทษ ไปไป Oh no.
กระทงไทเลอร์ลอยนะเนี่ย เก่งมากเลยอ่ะ
Oh, it's gonna sink, baby.
It's gonna sink because you have two. โอ้ย
Oh, because I have two? Yeah, you're right.
นี่ เฮ้ย ของเราลอยไปด้วยกันเลยไทเลอร์
Ah.